ไปขวางประตูไว้ นี่เนี่ย อ้าว
LightKira Channel.
หลอดเข้า ยายนี่ <coughs> นี่กระจกไม่แตกปะ วิ่งไปด้วยความเร็วสูงแล้วหัวโคกอาจจะมึงจะลังกูไปทำไมละมือยับไป จังตาวิ่งไปยายนี่ คือว่าแตก <laughs> กองอยู่ด้านบนเหรอ บนไหนอะ ไหนอะ บนไหนอะครับ อ้าวโอ้โหยังแค่เพิ่งเห็นโดแล้วไงกล่องด้านบน ขอบคุณครับโอ้โห นี่กูทำอะไรของกูวะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ อ๋อ กระโดดเกาะอ๋อ เมื่อกูไม่ได้ดันเอาตูดดัน นี่เนี่ยเอาตัวไถไปเลยเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย มานี่มานี่มึงดื้อดีนักไป โอ้กล่องอยู่นี่ก็หาตั้งนาน รู้แล้วทีนี้ไปแล้วเว้ยปับ นี่เนี่ยอยู่เฉยลูกอยู่เฉย อยู่เฉย ลำค้างแล้ว เฉยคางสะกิดคาง สะกิดคางนิดนึง กระโดดไป เราจะขึ้นเหล็กนะครับเราจะหัวเหล็กนั้นไป ชูมือ วิ่งไป อย่าลืมกดกระโดด เอาไหมเอาไหม ฮึบ นี่เนี่ย วู้ฮู้ วู้ปั๊บปั๊บวับ เอาใหม่ ไปใหม่โว้ย โอ้ยมาโถ ไปใหม่นี่เนี่ยเอานี่มานี่ จูมือก็ได้ตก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  ตกตกโอ้ยรอแป๊บพี่กำลังไปด่านนี้เมื่อกี้เวลากู80 วันแล้วโอ้โหกูจะตกทำไมกูไม่เข้าใจจะตกทำไมขึ้นไป วับ วับวับ เออ ยับ ไปแล้วโว้ยไปแล้วว่ะ ยับนี่ไงมาโถเอ้ยนี่ไงบันไดดึงบันไดลงมาให้ของมันตก ตั้งท่าตั้งท่าตุ๊ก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 ฮึบ ยาววู้ฮู้ ขอบคุณครับ ไม่บอกไม่ได้ไปไหนเนี่ยกูเนี่ยมานี่แหละมานี่มานี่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 มานี่ บับมานี่เลยลูกตามพ่อขึ้นกระไดมานี่ มานี่ตามมาตามมา ตามมานะ นี่สองมือปุ๊บ สองมือสิลูกไม่ใช่จับพื้นจับกล่องนั่นแหละชูมือขึ้นไม่ใช่ไม่ได้ชูมือขึ้นจับกล่องขึ้น กูทะเลาะกับมือกูแป๊บนึง บับ สวยงามตามท้องเรื่อง ฮึบ จะ นี่ไปขวาตุ๊ดตุ๊ดไปทางขวานะคะนี่เคลียร์ขวาได้นี่เนี่ยนี่เนี่ยตุยยาตุยยา <laughs> กระโดดบับ นี่ มานี่เลย มานี่เลย มานี่จะ เออบ้า นี่แน่ น้ำหนักไม่พอ สวยงามไปละหมดหมดหมด ยังนี่ ไอ้แผ่นนี้แน่นอน ฮึบ พี่รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาอีกแล้ว <laughs> มึงเอา มึงทะเลาะกันอีกแล้วแกนขวาแกนซ้ายอะไรกันไม่ได้ จะยกได้แกแล้วบ้าอยู่ตรงแบบไม้ทำไม บับ แค่นี้ เดี๋ยวลงมานี่มานี่นั่นแหละสวยงาม เป๊ะโอ้โห สุดยอดของความเป๊ะว่ะ ไม่ใช่จับข้างล่างจับข้างล่าง จับข้างล่างหนึ่งจับ นี่ไง วู้ บับ ไปไปไปต่อไป ไปต่อ บับ บับ แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงล่ะ งับ งับ นี่ไงคันโยก กระจกออกไปดิ มานี่มานี่ไปนุชไป เอาแล้วแหละจังหวะนี้กูว่าได้โชว์กายกรรมปีนเกลียวเอ้ย อะไรนะ สักอย่างนั่นแหละ วับ มาแล้วทุกคนได้ทาโชว์ท่าแล้วเราจะเหินไปหาออกที่นี่ว่ะ ขึ้นนี่ก่อนปะวะ งับ เอาละไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิดปะเนี่ย ไปแล้วโว้ยชูมือขึ้น <laughs> อย่ากูไม่ได้เกี่ยวไป กูจะไปแล้ว ทำไมมึงต้องหลังกู กูจะไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะพลาดแล้วเว้ย ไปไว้ทุกคนไปแล้ว เย้ อิสระภาพ freedom ว้าว freedom ไม่ละกู freedom freedom โอ้โห
นี่รู้หรือยังว่าลุงหนึ่งเขาย้ายการ live stream สดเกมทั้งหมดไปที่Twitch TV แล้วนะ อย่าลืมตามกันไปล่ะ ส่วน YouTube เราก็ยังมีคลิปสนุกๆเหมือนเดิมจ้า